สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับวันนี้ทางช่องเองนะครับก็จะ มาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมในหัวข้อเรื่อง อาการจัดพื้นที่ นะครับในการเลี้ยงบ่อดิน ให้เสมือนอยู่กับธรรมชาตินะครับ ในการ จัดการเลี้ยงนะครับการจัดระบบนิเวศแบบนี้นะครับเพื่อ ทำให้กบรู้สึกว่า เขาอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างตัวกบเองนะครับ เขาจะเป็น สัตว์ที่ขี้ตกใจไวนะครับ แล้วก็เกิดภาวะความเครียดได้ง่ายนะครับถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยแล้วก็เขาไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถึงแม้เขาจะเป็นนักล่านะครับแต่สิ่งหนึ่งเมื่อเขาเป็นนักล่าเขาก็กลัวจะถูกล่าเช่นกันนะครับวันนี้ก็เลยได้ นำวิธีนี้นะมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมซึ่งทางช่องเองก็ทำแล้วก็ได้ผล นะครับก็คือการ ขุดร่องน้ำเล็กๆนะครับในบ่อดิน นะครับเพื่อให้กบได้ลงมาเล่นน้ำนะครับแล้วก็จะมีแหนซึ่งเป็นแหนแดงนะครับที่เราสามารถเก็บมาจากธรรมชาติ แหนแดงนะครับก็จะเป็น ที่ซ่อนตัว นะครับให้ กับ กบชุดนี้เป็นการเตรียม พ่อแม่พันธุ์กบนะครับที่จะเพาะในอีกสองเดือน นะครับตอนนี้อายุก็ประมาณสี่เดือนนะครับ ในช่วงอีกสองเดือน นะครับ จะเข้าหกเดือนนะครับเขาก็จะเริ่มเพาะได้นะครับ ส่วนทางช่องเองนะครับก็จะ นำพ่อแม่พันธุ์มาเพาะในช่วง แปดเดือนนะครับ ถึงถึงจะเริ่มเพาะนะครับจริงๆสามารถเพาะได้หกเดือนแต่ตอนนี้ต้องดูความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์กบด้วยนะครับ ครับคือถ้าจัดสถานที่แบบนี้นะครับ นอกจากแหนแหนแดงเป็นอาหารแล้วนะครับได้กบได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติทำให้กบไม่เครียดนะครับการเจริญเติบโตก็จะดีนะครับแล้วก็การกินอาหาร ก็จะต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่ใช้พลังงานทดแทนนะครับเราก็สามารถเปิดน้ำ นะครับถ้าน้ำไหลผ่านตลอดเวลา นะครับโดยใช้พลังงานทดแทนเนี่ย กบยิ่งโตไวนะครับกบสะอาด แข็งแรงแล้วก็ สิ่งปะปนในน้ำนะครับเพราะบางทีกบก็จะมีมูลกบนะครับ มีการขับถ่ายลงในน้ำนะครับถ้ามีน้ำไหลเวียน ตลอด นะครับก็จะเป็นการชะชะล้างนะครับ ออกจาก บ่อน้ำในบ่อกบนะครับแล้วก็สิ่งรอบข้างเราก็เป็นปลูกพืชผักสวนครัวอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะ ได้ทั้งสองอย่างครับได้ ได้กบ ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็ได้เป็นน้ำ ปุ๋ยอย่างดีที่ได้จากธรรมชาติจากบ่อกบทำให้พืชผักสวนครัว นะครับ เติบโตอีกเช่นกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็การเลี้ยงแบบนี้นะครับก็กบโตไวแล้วก็เป็นการลดต้นทุน นะครับก็จะให้ควบคู่กันไปนะครับแหนแดงกับเรื่องของอาหาร เม็ดนะครับ อาหารเม็ดของกบอันนี้เป็นกบใหญ่ นะครับ นะครับท่านผู้ชมก็สังเกตนะครับสีผิว ของ กบพ่อแม่พันธุ์กบนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ด้านของโครงสร้างนะครับ ก็จะโครงสร้างก็จะใหญ่นะครับอันนี้ลองเอาไปทำดูนะครับง่ายๆนะครับหรือว่าจะทอง ท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่ก็ลอง เลี้ยงนะครับเลี้ยง กบดูเพื่อ ที่จะเป็นอาหารก่อนนะครับ ดูพฤติกรรมของกบก่อนเพราะว่า เลี้ยงกบเนี่ยก็คือก็เปรียบเสมือนการเรียนครับมันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับจะมีอะไรให้เราแปลกใหม่ ได้เจอปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปปรับไปนะครับเมื่อเรามีประสบการณ์นะครับเราก็ เราก็จะมีความรู้และก็สามารถ เลี้ยงกบได้อย่างเข้าใจมากขึ้นแล้วก็นั่นคือหนทางในการเลี้ยงกบที่สำเร็จนะครับ ก็วันนี้ก็นำมาแลกเปลี่ยนกันครับสำหรับคลิปนี้อาจจะขาดตกบกพร่องประการใดก็ เข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับ ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ